สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ Max Time กันเช่นเคยนะครับ สำหรับใครที่เลี้ยงปลาทองนะครับวันนี้ผมจะ ขอนะครับมาพูดคุยแล้วก็มารีวิว อุปกรณ์นะครับ ในการเลี้ยงปลาทองกันดีกว่านะครับว่า จะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ สำหรับตัวผมเองแล้วนะครับก็ค่อนข้างจะเป็นมือใหม่นะครับเพิ่งเข้าสู่วงการในการเลี้ยงปลาทองนะครับมาได้สักพักหนึ่งนะนะครับ วันนี้ จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงปลาทองนะครับจะต้องมีอะไรบ้างเนาะนะครับก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมมีนะครับจะเหมือนกับเพื่อนๆไหมนะครับก็ใครมีคำแนะนำอะไรนะครับก็สามารถแนะนำนะครับในคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าตู้ปลาทองของผมนะครับจะมีอะไรบ้างเนาะนะครับ ที่เห็นนะครับมันก็จะเป็น ตู้ปลาทองนะครับขนาดสิบห้านิ้วนะครับ ก็ผมจะเลี้ยงปลาทองอยู่สองตัวนะครับก็ขนาดค่อนข้างวัยรุ่นเลยนะครับ กำลังเฟี้ยวอยู่เลย อ่ะเรามาดูนะครับ กรองนะครับกรองโปรเจกต์กรองแขวนนะครับค่อนข้าง เป็นตัวกรองแขวนขนาดใหญ่หน่อยนะครับ ที่ใช้นะครับมันจะเป็นของ ไบโอโปรนะครับรุ่น เอช เอฟ สามศูนย์สอง นะครับอันนี้ก็ จะให้พลังดูดที่แรงนะครับแล้วก็ ให้เสียงนะครับที่เงียบนะครับเงียบพอสมควรนะครับแล้วก็ที่จริงแล้วนะครับมันจะมี skimmer อยู่นะครับเป็นตัวที่ กรองฝ้าบนผิวน้ำนะครับผมเอาออกนะครับ ก็ตัวนี้ก็ปรับได้นะครับ นะจะปิดก็ได้จะปรับให้น้ำไหลแรงก็ได้นะครับ อของใครใช้ยี่ห้อไหนนะครับก็ สามารถที่จะนำมาแชร์แบ่งปันประสบการณ์ได้นะครับ อันนี้ผม รวบรวมนะครับดูช่อง YouTube ของคนที่เข้าเลี้ยงปลาทองกันนะครับ เขาก็แนะนำมานะครับ ผมก็ดูหลายๆช่องนะครับ ก็ <coughs> ดูเป็นแนวทางนะครับแล้วก็ความรู้นะครับก็ นำมาเลี้ยงปลาทองนะครับ ส่วน ตัวทำออกซิเจนนะครับผมก็จะใช้ของ Big Boy นะครับยี่ห้อนี้ก็จะเป็นท่อออกซิเจนอยู่สองท่อนะครับสองรูด้วยกันนะครับเป็นท่อคู่นะครับ อ่าก็ปรับระดับ High นี่เป็น Low ครับ Low นะครับแล้วก็ปานกลางแล้วก็ High นะครับความแรงของ ปั๊มออกซิเจนนะครับ ตอนนี้ผมใช้ระดับ Low อยู่นะครับ อ่า ก็จะมีหัวทรายนะครับอันนี้หัวทรายที่เป็นแบนนะครับที่เป็นแผ่นวงกลมนะก็ซื้อ มาขนาด ผิดขนาดหน่อยนะครับที่จริงสั่งซื้อมาขนาดเล็กนะครับ นะแต่ได้ขนาดใหญ่มานะครับผิดไซส์นิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ให้ฟองน้ำนะครับให้ฟองออกซิเจนที่ ปลานะครับคงจะชอบอยู่นะครับ ที่ขัดไปอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือจะเป็นโคมไฟนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี ประดับตู้ปลานะครับ สั่งมาแล้วนะครับแต่ของยังไม่ถึงนะครับเดี๋ยวยังไงของมานะครับจะทำการรีวิว โคมไฟตู้ปลาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่านะครับพวกน้ำยาต่างๆนะครับ ไม่รู้ว่าของใครนะครับเพื่อนๆใช้ของอะไรกันบ้างนะครับอันแรกนะครับผมจะนี่นะครับมันจะเป็น ตัวทำน้ำใสนะครับ หยอดลงไปน้ำก็จะกลายเป็นสีฟ้านะครับ อของ เอส ซี นะครับ เอส ซี Clean นะครับ ก็ใช้มาหลายครั้งนะครับก็ปลาก็ โอเคนะครับชื่นชอบนะครับอันนี้เป็นน้ำยากำจัด ตะไคร่น้ำนะครับ กำจัดตะไคร่น้ำเขียวนะครับ อาร์ คิว นะครับ นะครับต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นตัว ลดคลอรีนนะครับ ปรับสภาพน้ำนะครับ นี่ ลดความเป็นกลางนะครับแล้วก็ความเข้มข้นของ น้ำคลอรีนนะครับ อันนี้ผมก็ใช้น้ำประปาอยู่นะครับ ต่อไปนะครับอันนี้สุดท้ายผมจะใช้ นะครับเป็นตัว แบคทีเรียแห้งนะครับ เป็นผงสีขาวนะครับ ก่อนครับผมใช้อยู่สี่ตัวนี้นะครับก็ใครใช้นะครับยี่ห้อไหนนะครับหรือว่าตัวไหนเพิ่มเติมนะครับก็แนะนำมาได้นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับ ในการเลี้ยงปลาทองในตู้นะครับใครมีความคิดเห็นนะครับหรือว่าความรู้ดีๆนะครับมาแนะนำก็ มาแนะนำได้นะครับ พูดคุยแบบมือสมัครเล่นในการเลี้ยงปลานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้ที่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ